มา นี่ครับ ปลาลาดสมุนไพรครับ นี่สามรสอร่อยอร่อยครับเพื่อนๆ มะม่วงมะม่วงถั่วถั่วถั่วครับ
พริกเผากับน้ำตาล
ขิงซอย ต้นหอมผักชีหอมแดงหอมแดง ครับมะนาวพริกสด ตะไคร้ ใบมะกรูด ครับครับนี่นี่ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลปี๊บ รอปลาครับนี่รอปลาช่อนทอดอยู่ครับ มาครับนี่ ปลารอทอดครับปลากระทะก่อน จวดจวด ทอดทอดทอด ไหนครับนี่เสร็จแล้วนี่ปลาช่อน ราดสมุนไพรครับนี่ ใส่หลายอย่างหอมๆนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่ ปลาช่อนอะไรวะ
จำเลยสวน
ช่อนลุยสวนนะครับเนี่ยนี่สามตัวครับ เออปลาสามรสก็ได้วะคนทำนี่ครับสามตัวใหญ่เลย ไปครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมากินปลาด้วยกันครับ